โอ้ยแม่ ปวดโพบักโมบักแตง
โอ
โอ้
้
สองจึบ
ได้การเลย
อือหือ อือหือ
อืมเออ
อืมเออ
ว่ากำลังแม่นเท่เดียวนี่แหละ อยู่ใกล้เงา
อืม นั่นเนาะ น้ำลายหดเข้าเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
<laughs> ซับน้อย น้ำลายหยุดไปว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่ๆแม่ๆทุกๆท่านเด้อค่ะเฮามาต่อกันคลิปสองเนาะกับการหาหนอสร้างมื้อนี้ค่ะเริ่มเก่งกันได้อค่ะ
เริ่มเป็นแล้ว
เริ่มหาเห็นหาเป็นแล้วเนาะค่ะเริ่มหูว่าเพิ่นอยู่จังไดได้กะ ขอกำลังใจค่ะ ฝากไลค์ฝากแชร์เนาะว่ารถเพื่อเป็นกำลังใจให้กันค่ะ
สู้เต็มที่
สู้เต็มที่ว่าสันบ่มีถอยเอ้าจะได้กลับไปลุ้นน้ำกันเนาะคลิปสองเฮาสิหมานเหมือนคลิปแรกวะเนาะค่ะ
เนี่ย อ่ะ
นี่ล่ะเฮาก็พอแล้วละไม้เฮา
นี่
นั่งเฝ้าเลยค่ะ
แตกคุยูเลย
พอแล้วล่ะ หลุมแรก อืม
มันมาจากไหนเนาะ
ก็อยู่ห่างแห้งเนาะนี่ค่ะ
เนี่ยนี่นอนหนึ่ง
เริ่มเห็นปลายเพิ่นละ
นี่นี่นอนหนึ่ง
แตกมาแต่ลำพุ่น นี่ลำแม่เอ้าคนเบิ่งมึง
เออ โอ้แตกแห้งแตกไงครับนี่อาจจะใหญ่แห้ง
อืม ถ้าแตกไงบ่แน่เนาะอาจจะส่วนสองส่วนสามเนาะนั่นก็แม่นมา
แม่น แม่น แม่น
แม่นหมดเลยก่อนนี่สามสี่แตกเอ้า จัดการ
ชัวร์เอา
มันเลง
เอานี่นอนหนึ่ง
อ่ะ
สอง
สอง อืม หลุมแหลกกับมันนะคะ พอขันต่ำสอง
สองมาแล้ว
ไม่ปวกเจาะมั้ง ก็เป็นปวกไต
นะ
น้องๆมาจากทางไหนบุ อยู่ไกลกอแห้งค่ะ ทึบอืม อืม น้องที่สอง โอ้ยต่างเธอลือขาวๆงามๆเลย
ตัวนี้เนาะนั่นไง
เออนั่นแหละ
อืมเออ
อืมเออ
ว่ากำลังแม่นเท่เดียวนี่แหละ
เพราะว่าถ้าถือถือบางอ่อน มันก็อันจับง่ายอยู่โอ้โอ้
จั่วเลยบ่
เอาวางไว้ก่อนเขามาเลย อืมวางไว้ โอ้มันอยู่หลุมกว้างๆอืมโมเมนต์เนาะ
มุมนี่เป็นเตาเลย รวมกันอีก
ยับรางมาจากหน่อย
นี่
อืม
เด็กไงฮะแมนบูน
เงาๆเนาะแม่นนะเนาะ แต่ว่าสี สีหนึ่งสีสองค่ะละ เอาคน
สิมาแต่ก่อนเลยเอ้า
เอาหนาคนเลย มันจะก่อนนั่นแหละก่อเขียวๆน่ะ ใครแต่ว่าดินบ่เป็นขี้หินเนาะ อ๋อเป็นแนวตั้งแล้วค่ะ ดินก้นอ้อยนาน ตับ
เอ้า
หุ่นนี่สองว่าแล้ว
โอ้นี่นอหนึ่ง
อืม
นอน้อย โอ้คือหลวมหลวหลว
<laughs> โลมบุเลยเด้
อืม
อ๋อแต่เพิ่นอยู่กับ
โอ้หอมหอมหอม
ดินบ่แก่นเนาะ
อืม
ของเพิ่นอยู่ดินสิพลอยดินสิเอิ้นว่าหยังอะ
กินหลวม
ดินหลวม
ถึงอย่าง
หินเนาะ อายุแตกยาวๆเนาะ สรุปสามค่ะ สามแปลกเนาะสามตั้ง <laughs> ปกติมันจะนอนๆเนาะแบบ อันนี้ตั้งค่ะเออเลย
นี่ว่าเหนียวเลย
สามสัตว์ อืม
เอาได้บ่เนาะ
อ๋อกุยแล้ว ไหนยังสิบ่ได้
น่อย อืม
วุ่นบ่น้อยดอก
โอ้
เอา
เอา
บ่แม่นสามแล้วเด้บาท
สี่เร็วพุ่น
สี่ค่ะอุ้ย พออีกแล้ว อ
จังว่าดินืลุ่มรวม
ม
พุ่น
ปาดใหญ่ลงไปล่างพี่น้อง ส่วนสามส่วนสี่ ค่อยๆเลาะๆลง สรุปสี่ค่ะ ผงนี่เอ้า ว่าหลุดนี่ อืม ทันถือเพิ่นเพิ่นสิจึ๊บจั๊วจ้ะ ตรงนี้ออกซ้อนกันอยู่ค่ะ
อ้าวคนที่ชับจังได
<laughs> ชับแต่เทิงลงล่าง น่ะถึกบ่ถนัดบ่
ว้ามัน
อึ๊บเออนั่นนะจั๊วหลุดตัว
เงา
อืม นั่นเนาะ อ่ามือสมัครเล่นเด้อพี่น้องมันมือสิบ
ขออภัยเด้อ
<laughs> บางทีมันบางท่านเพิ่นก็จะโอ้
เพิ่นสิคันแขวอยู่เด้เนาะ
จักแม่นเฮ็ดหยังก็บ่สร้างเนาะบ่รถเจ้านี่ว่า
<laughs>
สับหน่อไม้ก็บ่แม่นบ่ถูก <laughs> มีปัญญากลบ่มีปัญญาสับ
เขียนงามด้านหลัง
เออเอานั่นละนั่นเนาะ อ่าอีกอันนึงเป็นผลสำเร็จ สับบ่จ้างพี่เฮ้ยสามจึกสี่จึก <laughs> เออ เปลือกแตกกระจุยกระจายหมดแล้วรถโอ้ยเนาะ
ตามที่ได้กิน <laughs> แล้ว
<laughs> เอา ฟังหวานเลย
นะ ดำมันเบาก็ครับ
เนาะ
น่าจะสั้นสิผมว่า
จักหน่อ
สี่อ่า
ตีอีกแล้ว
ตัวทึง
เออ อันนี้ว่าแต่หนอเต่า กลนๆไปบ่แม่นเต่าเด้พี่น้องป๊าด
ๆว่ามันแตกยังไงเนี่ยมันอยู่ฮะแตกยังไงเนี่ยฮะ
เข้าไก่บ่ได้เลยย้านเสียม ดูไปเบิ่งจักบึดกันนะว่าแม่นหาคุณบ่น่ะหาพุ่นเด้
อ่าบ่
อือเห็นยอดหายอดป๊าดพุ่นน่ะ เหมือน สอนขี้กันอยู่ป๊าดโถ อีด หาว่ารถ
นะเขาว่าแล้ว
รูปมั้ง อื
นี่บอกว่าคอยว่าแล้วมันเอาไหม
ม หนึ่งสองสามสี่ห้า
แต่บุกไงเนาะ
นึกว่าเต่าพี่น้องปื๊ด โอ้ยแม่ ปวดโพบักโมบักแตง นี่หยังจังเสีย
เสียดาย ปั่นถึกเหล็ก
อ้ายพี่น้องเฮ้ย
เอาไม่ไงกัน
เอาเอาหมอนอ่อนนั่นน่ะจึบ
โอ
โอ้
้
สองจึบ
ได้การเลย
เปลี่ยนเจียม
เปลี่ยนเจียมเนี่ย
<laughs> เอา หนึ่งอันค่ะ
เอาทั้งเทิงก่อนบอก
เอาทั้งใดก็เอาเดี๋ยวแต่ถนัดเขา เอาซับออกนั่น อืมเอาอันที่สองอันนี้
เนี่ย
ใช่ เออ
เด้งนี่แหละเมื่อกี้นี่
เลี้ยงบงหนึ่งถือบงหนึ่ง ขึ้นเทิงอีกขึ้นเทิงอีกเออนะ ไล่ขึ้นเทิงจนจนสุดนอค่ะ เอาไม่ได้
โอ้ หมดแห้งแล้วอะ
อืม
บ่ได้กินแล้วนึงนี่
อ่ะไอ้นอนนี่เอา นี่เด้อเอาวางนี่เด้อ เอาแม่นแม่น
เอาเล็งๆนี่เออนี่อ่อนอยู่นี่
นั่นน่ะ จึ๊บเออเอาอีกอันหนึ่งให้ขาดอึ๊บ เอาขาดเถอะเออ เออ หาสัตว์ค่ะพี่น้อง อืมเอาใส่ล้ม ออกจะได้ออกคักออกแน่เนาะ ว่าจะได้
ไอ้เป็นบอกว่า หนึ่งนี่มีแน่นอน
เนี่ยเนาะมี <laughs> ผ่านกบไงวะเคาะฟังเสียง
เสียง ใช่
กลมั้ง
แล้วเรามาคนคนพอ พุดพอ
มีมี <laughs> นั่นเนาะ
น่า
<laughs> ม
ปะแล้วเนี่ยเออ
ี โอ้ระดับเซียนเนาะต้องมีกา จักนอลุ้นกันแต่ว่าถ้าอยู่เทิงจังสีล่างๆชอบมีนะ
อืม
คิดว่า สรุปนอเดียว
อืม
หนึ่งนออ่ะ ฟังเพลงอ่ะ เออ สับพร้อมเรียบร้อย
ครับพร้อมเรียบร้อย
อ่ะฮะเอาละอ่ะ เดี๋ยวก็งามเลยค่ะ แต่ว่ากอนี่มีอีกเด้อจ้ะ
นั่น โอ้ได้ดามเสียใหม่
ถ้าเพิ่นซับถือบอกจังซั่นเอง
ได้การเลย
คือเทื่อซับแต่อะจึกจึก เอาอันเดียว
ยอด ฮะ
ปลูกเสียมพร้อมเรียบร้อย เนี่ยไปเรื่อย อันนี้พอเป็น เอิ้นหยังหาง หางนอ
หาง หางหน่อโห
หางนอ หนุนกันนอสิไงวะนะคะ
ดินหลวมๆที่ว่าใหญ่อยู่ป่ะ
อืมโอ้แล้วนอตัง
โอ้ โอ้ขนาด
จ้ะเออนั่นเตอะ
โอ้
<laughs> เฮ็ดตามเสียมใหม่ค่ะพี่น้องตามมันเก้าสันเนาะ
แม่น
ซับหยากจักหน่อยค่ะ
บนลงแฮง
ว่ารถเฮ็ดใหม่ล่ะเสียดายเลย เนี่ยแตกบักใหญ่หนึ่ง
ไม่ออกกันแม่
แตกซ้ายแตกขวาค่ะ นี่ทางซ้าย
ใส่แต่ขวา
<coughs> แต่ว่าอันนี้ท่านนี้ก็บ่แน่ใจเนาะเพิ่นแตกแบบบ่ผุไหม แตกแบบดินแตกดินแยกก็บ่แน่ใจว่าสิแม่นบ่แต่ว่าทางพุ่นมั่นใจค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์
นะ
ต้องมีแม่น
ความมั่นใจตามนี้ชนะ
เออ <laughs> แตกผุๆเนาะตอนนี้ก็ว่ามีแท้ๆแหละ หาหาเบิ่ง หาบ่เห็นคนหาเด้อบ่พอนั่นเด
อืม้ อันนี้
ว่าแล้วเออนั่นเด้ ว่าอยู่ท่าน
กี่หนอ
นั่นน่ะสิลุ้นลุ้น
นั่นน่ะสิฮะ
<laughs> ของใต้ดินนะคะ อืม หนอลางอาจจะมี พี่ๆบางท่านเพิ่นก็ว่าให้เนาะค่ะ
คนลงลึกๆบ่
บ่เพิ่นว่า ขนาดหน่อไม้ก็ยังปรุงบ่ทันเนาะเพิ่นว่า เพิ่นว่าอันประมาณแบบว่าพากันมากลกินบ่ให้เพิ่นปรุงขึ้นมาเนาะค่ะ ทำความเข้าใจเนาะว่ารถ หน่อซางค่ะถ้าว่าเพิ่นพ่นดินขึ้นมาสามารถกินได้เนาะแต่ว่าเพิ่นจะเป็นเส้นลายจะเหนียวค่ะ
นี่ฮะ
หยาบเลยแหละ
จะหลาน
ถ้าว่าเป็นหน่อขึ้นมานะถ้าต้องกินหน่อใต้ดินเพิ่นค่ะถ้ากินหน่อใต้ดินเพิ่นจะ กรอบจะนุ่มจะหวานเนาะค่ะกินได้กินแซ่บต้มจืด แกงเนี่ยโอ้ยเหมาะขนาด แต่ว่าถ้าหน่อโพแล้วต้อง แขวดีๆเนาะ <laughs> ชิ้นเพิ่นจะหลายจะเหนียวค่ะ จักหน่อ
ปวดบ่ น
นั่นดีว่าอยู่ก็ว่าอยู่
ี่
เห็นหางแล้วค่ะคุณ
อ่า
อุบาทหนึ่ง
โอ้ไงนอนไงเนี่ย
เอาเอาโกยแต่แต่ตั้งไป
แสดงว่าเขามาพี่
นั่นแล้ว
เขามาทางพี่
ว่าแตกไงต้องมีสอง เอาสองกับสามเนาะขาดการว่าขวดนะ เริ่มเห็นเป็นสองแล้วจ้ะ อืม
ไงนอน
สองนอใหญ่ๆเลย อุ้ย
เอาจั่ว บักเนี่ยไอ้ฮัก
นอลางชอบใหญ่กว่านอบนเนาะ
แม่น สมบูรณ์กว่า งานใดที่ออกห่าง
นี่นะ อืม
ธรรมดา น้ำใหญ่
นี่นะ สองหนอใหญ่ๆเคียงคู่กันนะคะ หน่อยใหญ่
เฮ้ย
นี่ไปเบิ่งทางผลเบิ่งเห็นทันเห็นว่าแตก
คือสงสัยคือบ่เห็น
อีนี่บ่แต่ว่าแตกบ่ผุแหม แตกแบบลาวๆบ่แม่นล่ะติหางใหม่แล้วว่ะ
เลือกอู้น่ะแม่นบ่อู้
แม่นบ่
แม่นแม่นแม่น
บ่แม่นเด้อ
แม่น
แม่น
อืม
เอ้า
นี่
โอ้โหเห็นแล้วบัดนี้แสดงว่าอยู่ลึก
นั่น อยู่เลิก มองไง
แตกบ่ผุเนาะแตกเป็นลาวๆเหมือน
แม่น
แผ่นดินแยกซื่อๆค่ะปกติถ้าเนาะ
เป็นอยู่เลิก
เพิ่นอยู่ตื้นมันจะผุๆขึ้นเนาะ
แม่น
แต่นี่ฉันนี่ก็สงสัยว่าแม่นบ่ สรุปแม่นเด้อจ้ะ มาลุ้นกันสิจักเนาะ รูปกอนี่เด้อค่ะพี่น้อง สามหนอสามเขียว แย่งกัน เอ้า
งาม
พร้อมยัง
สิล่ะคน ผู้ให้ผู้ดีเขาคน
นะ
หมานอย่างเงี้ย
อ๋อบ่แม่นผู้พอแล้วเนาะหวานนี่เนาะ
<laughs>
<laughs> เอาซับ
ครับใส่ห้อง
ยับขึ้นมาอีกจังหน่อยเออนั่นเนาะ
นี่บ่
จึ๊บอือผาด อ่ะอืม
อ๋อ
งามเลยค่ะ ปาดสองหนอนี่ อืม อืม งามคัก จึ๊บขึ้นมาอีก สามจึกนะ
บอกให้เอาขึ้นมาคือบ่ขึ้น
<laughs> จำอยู่แต่บ่องเก่า <laughs> เนี่ย ผลประกอบการก่อนี่ให้น้อง สามหน่องามงาม
อ๋อสี่บ่ได้ไป
อืม
หน่อย
โอ้ ไปยากมากยาก
นะนะ
อ่ะหาง
สิกบข้าง
เริ่มเป็นผู้ชำนาญการไป
เริ่มแล้วเด้
เริ่มละ <laughs> เริ่มละค่ะ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
อ่ะ เห็นแต่หยอดผู้หน่อยๆโอ้ใหญ่เติบได้นี่
สอง
หางนี่บ่หน่อยเด้ โอ้ขาวจั๊ว
ไอ้ยังไงเขียนสีเด้
แม่งกินบ่ อ่ะคนลองเบิ่ง
แง่ นอเก่า
โอ้เพิ่นมีอั่น เขาเอิ้นหยังก่อต่อเก่าเนาะต่อเก่าของกอไผ่ค่ะเบียดอยู่
นอเก่า
ซับยากจักหน่อยเอาโลด อืม อือ หน่องามๆค่ะ
เห็นแต่ไปที่นี่ที่นี่
อีกหนอ
แต่มาลุ้นกันมันจะมีจักหนอเนาะ
แต่ลำนี้ส่วนมากเป็นหน่อเดียวหน่อเดียว
แม่นบ่
อ่า ก่อนี่บ่แม่นลำนี้นะ <laughs> ก่อนี่ก้นอยู่สองหม่องกับสองหน่อค่ะ
เนาะ
อืม โอ้
มันใหญ่เลย
ตื่นเลย อ้าวเสียมกลตัวหัวนะเอามือจกจังเลยเด้อเว้ย อันน่ะ โอ้นะ
ใหญ่
ดำใหญ่ๆงามๆค่ะเอานี่ง่าเดียวค่ะ งามๆอวบๆเอาดิ้งให้แม่น
เถียงแล้ว นี่แหละ โอ้ดูดดีเลยผม
อืม จึ๊บมือ จึ๊บ อืม มือใหญ่ๆผลแค่มาเห็นหนอ งามๆค่ะ
อ๋อ
สองหาง
โอ้มันงามเลยนี่
อยู่นี่กับสามคนแล้วนะ
อืมหลายแฮง
เดี๋ยวเอาสองหางใหญ่ๆนี่ก่อนนะ
มันเกิด ใหญ่แท้
เอา จัดการว่าว
ใหญ่
มาโดดเราก็สิกลนมาจาก เงาต้นเพิ่นนะคะนี่ ต้นแม่แล้ว เพิ่นนะเจอแล้ว เห็นกระตุยเพิ่นนะ
นี่นอน
อืมนอนหน่อยอีกนอนนึง
นอน โอ้
โอ้ นะ
ใหญ่เลย
นอ โอ้ ปาดโถ สวัสดีกับสิบ่มีแห้งเว้าแล้วค่ะหมุดกว่าไผ
อุ้ยลงเนี่ยพุ่น
อีบ
ปั่นยังไงหน่อยได้วะ
อืม อืมมันแม่นเด้อ น่ะประมาณนั้นน่ะ ชึบอืม อื้อน้ำลายหอดเข้าเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
<laughs> ซับน้อย น้ำลายหยุดไปความอันนี้น้อยนะคะ
โอ้บอกคักมากเจ้าก็ได้
<laughs> เอ้า นอสองนอสาม
คักน้องมาทำไรหน่อยบุกบุกไง
อ่อนดีนะ อ่ะต่อไปนอที่สาม ชึบอืมเป็นเส้นอีกสักหน่อยจึบนั่นเนาะ อืม
ไม้แตกก็บ่ท่านเกียงไปซับไป
เอิด น้ำเลยแต่
น้ำบ่
โอ้สอง
นี่
สองแตกเลย
ไม้แตก
อ่า อยู่ลุมก็มีค่ะ นี่ ไอ้น้อง อะ ก่อน พักก้นมันได้บ่า <laughs> อาจจะอยู่ลึกกันเนาะ เริ่มเห็นแล้วค่ะ นอเดียวค่ะ โอ้ ต้องไปลึกปานนั้นดอกมันแก่ทางไหน อืม เอารูปให้เบิ่งจะบึดนะ โอ้ย จะนอนใหญ่ๆน่ะ
อืม
เรื่องไงเรื่องงามว่ะมื้อนี้ อืม นอนเดียวทันวะ เอาซับเลย บ่ได้หายใจคนคนทางซับอย่างเดียว <laughs> ซับคักซับนี่ ปาดโถ่
เกลียดให้เมียสับแห้ง
สวยๆนะเสียย่านนะเนาะ <laughs> ล้ม ร่วมด้วยช่วยกัน คนแผ่นอใหม่ให้เรา
หวานนะได้ตา
<laughs> แต่ว่าย้อนยัง สมองเบื่อ <laughs> หมดแห้ง คนนะ
ไม่ใช่น้อย
พี่หน่อยแล้วคือเก่งนะ นอซ้ายนอขวาค่ะ ยังบ่ทันใหญ่ดีนะพี่เนาะ
เอ้ยอันเดียว
อืมฮะ อืม มันมีเสียงเลยอะ ฮะ
ดังจุกๆเนอะ
ก้อนสุดท้าย
วันสุดท้ายนะ
อืม
โอ้โดนแล้วโดนหน่อไปแล้ว
นี่เนาะ อ่า มันแห้งก้นไปเรื่อยพี่น้องบาดนี้ แค่คือถือว่าถือว่าหูเลยเมื่อยไหลาย เอ้ยอยากก้นนอหลายมีเพิ่นพามากลนบักคักเลย นี่ เห็นขาแล้วค่ะ เห็นรองเท้าแล้ว หัวเราอยู่หม้องไหน สั่งสองงาค่ะสวยๆ มีสองเลยบ่
สอง
สองเลยนะเนาะ อืมสวยงามๆค่ะ อ้าวซับ อืม
อืม เนี่ยเนาะห้องนี่
อืม
มันเท่เลย
อืม โอเค สองนอค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอืมนะ ลำแม่คนค่ะ บิ๊กเลย มาเบิ่งลูก แต่เงาเงาวันนี้อาจจะมี สักสองเนาะ ปั่นแผ่นดินไหวค่ะพี่น้อง นี่ อ๋อถอย
แผ่นดินไหว คือลงนั่น
อ่ะ ไม่ใช่นะ รัด ไม่ใช่หรอก
นั่นดีขาวๆ
นี่ อ๋อนอเดียวจ้ะ งามเลย อืม
อืม
คือกว่าคนบางคนอยู่ <laughs> หวาดเดียวเรื่องเรื่อง ไปไป สรุปยอดกันเนาะ
เนี่ย
เหมือนนี่งานสุดๆค่ะ เอามาเบิ่งผลงานของห้างวันนี้โอ้ แท็กซี่เอ้ยเข้ามายังดอกค่ะ สุดยอดความหมานอลังการนอสร้างนอนั่งดินนะคะพี่น้องเอ้ย
นั่นให้ ตั้งแต่เคยกลมา
อันนี้ของสนิท ถึงถุง สองกระตาอันนี้ของพี่หน่อยค่ะเป็นกระสอบ กระตามันหน่อยหัวต้องเอาเป็นสอบพี่น้อง เนาะ โอ
อืม้
นอ
ใหญ่
ยองย่อย
นอนนี่เขาขายนอเดียวนี่นอต่อได้เลย
โอ้ โหเป็นตัดเรียบร้อยเลย
อืม
เรียบร้อยอย่างสวยงาม
ไปต้มไปต้มยำ
อ๋อ
ต้มยำอ๋อ
ยำใส่น้ำปูนี่
เออเนาะเออน้ำปูห้องบ่ได้เอาน้ำปูมา
เออ พี่น้อยมีไหม มีน้ำปูไหม
ได้ซื้อป่ะนะ
อ๋อ
อ่านี่ค่ะ สุดสรุปมื้อนี้เนาะว่ารถ
<laughs> แม่น
มันสุดยอดปัญหาคือหยังหูบ่ แล้วเราจะกลับกันยังไง <laughs> นักเลยน้องโอ้เอาจะได้กะถ้าชอบถ้าใช่เนาะ
แม่น
ฝากไลค์ฝากแชร์ค่ะให้เฮาน้องขาสนิทวรสอีสานพะลุยลุยถุงไม้ค่ะวันนี้มากับพี่พาดเฮาคือเก่าพาน้อยหาอยู่หากินค่ะในช่อง YouTube เนาะ กับพี่หน่อยหาอยู่หากินทางเพจ Facebook ค่ะพี่น้องเข้าไปติดตาม Subscribe ได้เด้อค่ะจะได้วันนี้ก็สิขอขอบคุณเนาะพี่ๆทุกๆท่านค่ะทุกๆกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะเดี๋ยวก็พอกันคลิปหน้าน้องเนาะ
ครับ
คลิปนี้ลาไปก่อนละค่ะได้เก็บแห้งไว้แบกน้องใหม่ให้น้องบ่ว่าหลาย <laughs> ลาไปก่อนละค่ะพอกันคลิปหน้าจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฝากด้วยนะครับผม
สวัสดีครับ ฝากด้วยนะ อ่ะ ให้พานรอ
พี่น้อยถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวน้องไปลงเพจคนจะได้เห็นเยอะหน่อย